สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้มาดูภาพประทับใจครับ มาแล้วเพื่อนๆจ๋าบิสซูมาที่เพื่อนๆอยากได้นะครับมาแล้วครับนี่คือการเปิดตัวแล้วก็ภาพความประทับใจครับที่หลายคนรอคอยอยากจะเห็นว่าเมื่อไหร่จะชูเสื้อสักทีนะครับมาแล้วนี่คือหน้าตาของ อีฟ บิสซูมาครับมิดฟิลด์ตัวใหม่ทีมชาติมาลีนะครับ วัย 25 ปีเซ็นสัญญากับเราจนถึงปี 2026 นะครับนั่นแปลว่าเซ็นกับเรา 4 ปีด้วยค่าตัวที่ แว่วๆว่าน่าจะประมาณสัก 25 ล้านปอนด์แล้วก็มี 5 ล้านปอนด์เป็น add-on เงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับโอ้โหดูหน้าตาแกนะครับก็เป็นประเภทที่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เกมรุกฝ่ายตรงข้ามเห็นก็คงจะเกรงใจอยู่เหมือนกันในการที่จะพาบอลฝ่าเขานะ ดูหน้าตานี่จิโกพอสมควรเลยทีเดียว นะครับ ก็เป็นภาพที่ หลายคนอยากจะเห็นสักทีนะครับลงเอยเรียบร้อยคราวนี้มาถึงมหกรรมการปาดหน้าทีมสเปอร์กับแมนยูปาดหน้ากันในการที่จะคว้านักเตะ ที่อีกฝ่ายหนึ่งสนใจอยู่แล้วแล้วอีกทีมหนึ่งเนี่ยจะมาปาดหน้าก็คือ กรณีแรกนี่คือคริสเตียนเอริกเซนนะครับสเปอร์เนี่ยก็มีข่าวมาตั้งนานแล้วนะครับว่าสนใจอยู่เบรนท์ฟอร์ดก็อยากจะต่อสัญญาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยแมนยูจะมาหยิบชิ้นคว้าปลามัน <laughs> ชิ้นปลามันไปแล้วนะครับ เอริกเซนก็เหมือนกับมีทีท่าว่าจะมีแนวโน้มไปทางแมนยูมากกว่าด้วย ก็ไหนบอกว่าเห็นอยากจะไปแชมเปี้ยนส์ลีกไงฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ย ทำไมถึง จะตัดสินใจไปแมนยูอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า มีกระแสแรงเหมือนกันว่าน่าจะไปแมนยูมากกว่า คราวนี้สเปอร์ก็เป็นข่าวครับ ในการคว้าตัวแอนโทนีนี่เป็นใครเป็นปีกของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม อายุ 22 ปีทีมชาติบราซิลนะครับดีกรีเขาเนี่ย โอ้โหต้องบอกว่าติดทีมชาติชุดใหญ่ในปีนี้เองนะครับไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็ปรากฏว่าลงเล่นไป 9 นัดยิงได้ 2 ประตูถือว่ามีสถิติที่ไม่ธรรมดาสำหรับนักเตะวัยนี้นะครับแล้วก็เพิ่งมาติดทีมชาติหมาดๆก็มักจะเป็นมิดฟิลด์ริมเส้นทางด้านขวานะครับหรือว่ากองหน้าทางด้านขวาของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเป็นศิษย์เก่าของเอริกเทนฮากเขานั่นแหละแล้วก็แมนยูก็อยากได้นะครับเพราะว่าเอริกเทนฮากเนี่ยไปคุมแมนยูฤดูกาลหน้าก็เลยมีข่าวว่าอาจจะดึงศิษย์เก่าคนนี้ไปด้วยแต่คราวนี้สเปอร์ เตรียมที่จะ เรียกว่าคว้าตัว นะครับ ปีกคนนี้ของอาแจ็กซ์โดยมีดีลสลับขั้วกับสตีเฟนเบิร์กไวน์เตรียมเอาไว้ให้ด้วยนี่แหละฮะก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาว่าจะเป็นการปาดหน้ากันไปมาระหว่างสเปอร์กับแมนยูหรือเปล่านะครับแมนยูจะคว้าเอริกเซนปาดหน้าสเปอร์ส่วนสเปอร์จะคว้าแอนโทนีปาดหน้าแมนยูหรือไม่อันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะก็ถือว่าเป็นศึกนอกสนามครับระหว่างสเปอร์กับแมนยูอีกเรื่องหนึ่งในการ แย่งนักเตะกัน ทีนี้เพื่อนๆบางคนถามมาว่าเอ๊ะ ข่าวกองหลังไม่มีหรือยังไงเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีข่าวแนวรุกหรือว่ากองหน้าอย่างคลิปที่แล้วผมพูดถึงเลาตาโร มาร์ติเนสเนี่ยหลายคนก็บอกว่าแหมมันแพงเหลือเกินมันจะเป็นจริงได้เหรอนะครับแล้วก็เอามาวิเคราะห์ก่อนแบบนี้มันจะยังไงนะครับก็ผมก็มีหน้าที่วิเคราะห์ไปก่อนนะครับก็ อันนี้จะเป็นจริงไม่จริงเนี่ยผมก็บอกเอาไว้แล้วว่าฟังเพื่อความบันเทิงแล้วก็ต้องฟังหูไว้หูแหละครับเรื่องแบบนี้เรื่องของตลาดการซื้อขายมันไม่ได้ใช่ว่าจะชัวร์ ทุกข้อเสนออย่างแน่นอนนะครับไม่อย่างนั้น เราคงจะ มีนักเตะล้นทีมไปหมดนะครับถ้าหากว่าเป็นจริงทุกดีลนะครับมันก็มีดีลที่ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้าง ในเรื่องของกองหลังเนี่ยเรื่องของเปาตอเรสเรื่องของบัสโตนี่เงียบไปในระยะนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของเกลสันเบรเมอร์ของโตริโน่เนี่ย ก็กลับมาเป็นที่สนใจของสเปอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเดิมที กองหลังคนนี้ก็เป็นเป้าหมายของอินเตอร์ด้วยเหมือนกัน ก็มีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งว่าเอ๊ะถ้าอินเตอร์ไม่ปล่อยบัสโตนี่ให้สเปอร์สเปอร์ก็จะไปคว้าตัวนี้แทนให้อินเตอร์เลือกเอาแล้วกันว่าจะเลือกใครเอาไว้ระหว่างบัสโตนี่กับเบรเมอร์นะครับ พอดีลทางนั้นสะดุด ก็เลยมีข่าวกับกองหลังโตริโน่เกลสันเบรเมอร์คนนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าจะจบลงยังไงตอนนี้มันเป็นงูกินหางไปหมดนะครับสำหรับข่าวกองหลังเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ช้าแล้วก็ มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับที่ปิดไม่ลงกันสักทีหนึ่ง ส่วนขาออกตอนนี้ ที่เห็นว่าวิงแบ็กของเรามีปัญหาทั้งสองฝั่งเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเนื้อหอมนะครับทั้งเรกิลอนเองก็เป็นที่สนใจของยูเวนตุสเห็นบอกว่าจะเอานักเตะตุรกีมาแลกด้วยแล้วก็ทางด้านของ ฝั่งขวาเอเมอร์สันรอยัลเนี่ยนะครับทางแอตเลติโกมาดริดรวมถึงโรม่าก็สนใจที่จะคว้าตัวไปด้วยก็ถือว่าเนื้อหอมในช่วงนี้นะครับส่วนดาวินซอนซานเชสก็เป็นข่าวกับโมนาโกนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับความเคลื่อนไหว นะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า จะมีดีลที่ 4 เกิดขึ้นกับใครนะครับอันนี้ก็ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อนะฮะตอนนี้คอนเต้ก็เรียกว่าพักผ่อนอย่างสบายอารมณ์เลยนะฮะก็ถือว่าน่าจะเขาเรียกว่า สมความตั้งใจของคอนเต้แล้วก็ทีมงานอยู่เหมือนกันสำหรับตลาดรอบนี้ในการคว้านักเตะแต่ละคนมาที่สามารถพร้อมใช้ได้เลยนะครับแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่า ได้อย่างรวดเร็วกองเชียร์เองก็มีความสุขในการติดตามข่าวในแต่ละวันกันนะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าดีลต่อไปจะเป็นใครนะฮะตอนนี้กองหลังเซนเตอร์แบ็กเนี่ยยังไม่ได้มาเลยก็ลุ้นกันต่อนะครับส่วนดิเชสเปนเองนะฮะสเปอร์เนี่ยก็เหมือนกับยัง ยึกยักอยู่ไม่อยากจะจ่ายทีเดียว20ล้านปอนด์นะครับ <laughs> อันนี้ก็ติดที่เรื่องของเนี่ยเรื่องเงินนิดๆหน่อยๆแต่ผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาไม่น่าจะยากนะเรื่องนี้นะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยแล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ